คือจริงๆอ่ะถ้าถนนหลักอ่ะ สามจุดห้า โลเนี่ยห้านาทีก็ถึงแล้วแต่อันเนี้ยเราผ่านมาประมาณเกือบสิบกว่านาทีนะฮะยังไม่น่าจะยังไม่ผ่านได้จุดห้าโลเลยนะ
เรา มีแพลนเข้ามาดูสุขภาพช้างในพื้นที่ห่างไกล เช่นอมก๋อยแม่ละมาดอะไรพวกเนี้ยสองสามเดือนครั้งเนาะทริปนี้ก็อยู่ใน plan อยู่แล้วล่ะแต่ว่าก็ติดโควิด จนอาทิตย์ก่อนเนี่ยมันมีลูกช้างตายด้วยโรค eehv ก็เลยเฮ้ยไม่ได้ละต้องรีบเข้ามาเช็ค สุขภาพลูกช้างสุขภาพช้าง ในนี้ละก็พยายามนัดวันกับ อบตสมาชิกอบตโชคชัยเนี่ย ว่างกันตรงกันวันไหนบ้างก็ ก็ได้มาเป็นวันนี้แหละ
อันนี้เราก็เดินทางมาจากคณะสัตวแพทย์ตั้งแต่เจ็ด เจ็ดโมงเช้านะตอนนี้ก็เกือบ หกโมงสี่สิบ ก็ค่อนข้างหลายชั่วโมงพอสมควร เรายังคงต้องเดินหน้าต่อไปครับเพราะว่าคืนนี้เราจะนอนกันก่อนแล้วก็พรุ่งนี้จะเข้าไปตรวจช้างครับ คือจริงๆอ่ะถ้าถนนหลักอ่ะ สามจุดห้า โลเนี่ยห้านาทีก็ถึงแล้วแต่อันเนี้ยเราผ่านมาประมาณเกือบสิบกว่านาทีนะฮะยังไม่น่าจะยังไม่ผ่านได้จุดห้าโลเลยนะครับ แล้วก็ อีกค่อนข้างจะไกลครับเพราะว่าเส้นทางนี่คือ ถนนก็ค่อนข้างลื่นเพราะฝนตกนะครับก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะไปต่อแล้วก็จะอัปเดตออกไปนะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูเส้นทางนะฮะที่ขึ้นมา อันนั้นคือรถหมอของหมอขจรพัฒน์นะครับกำลังตามเรามาติดๆนะครับแล้วก็ดู สภาพนะครับ บ้านขุนตื่นใหม่กับบ้านขบพระโด นี่นะครับสำหรับ หมอกินบ่อยไหมครับ
ก็มาม่าเหรอทุกวันนะ ตอนจะขึ้นมาฝนไม่ตกแต่ว่าพอขึ้นมาฝนตก ก็เป็นอีก ความมัน
ผมต้องบอกจอดตรงนี้เลยนะเลยไปดูข้างในอ่ะมีสามเชือกตรงเนี้ย
ครับ ครับครับ ครับครับ
เนาะ
มันไปไกลไหมทำไมไม่เอาช้างเดินมาเนี่ย
ไม่ไกลอ่ะผมมาเมื่อวานแล้วเขาลองมาเมื่อวานแล้ว
อ๋อ
เมื่อวานพอออกมาตรงนี้ ก็เลยมาดูไม่ทันก็
อ่า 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 ก็เดี๋ยว รถเราไปไม่ได้ เอารถเจ้าของช้างไป ไปดูช้างแล้วก็ไปดูอาการตรวจร่างกาย ถ้ามันจำเป็นต้องรับยาหรืออะไรก็เดี๋ยวลงมาเอาข้างล่าง
ก็เป็นวันที่สองนะ เรากำลังจะเข้าไปในพื้นที่ไปดูช้าง เอาตอนนี้มา เข้าสู่วันที่สองนะครับ ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้รับการดูแลจากพี่ๆเจ้าหน้าที่ อย่างดีเลย และตอนนี้ก็ได้เวลาออกไปตรวจช้าง ซึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยคือฝนลงค่อนข้างหนัก แล้วก็หมอกค่อนข้างหนานะฮะ ก็สภาพเส้นทางก็จากที่จะเอารถเข้าไปตอนนี้ก็เลยต้องจอดไว้ตรงนู้นนะฮะ ซึ่งไม่สามารถเข้าไปได้ ในรถก็ยังมียาอยู่ ถ้าเราไปเจอเคสช้างที่ยังต้องการต้องการยาหรือต้องการอะไรก็คงต้องกลับมาอีกทีนะ แล้วก็ดู อยากให้ดูเส้นทางข้างหน้าที่เรากำลังจะเจอนะฮะ ไม่รู้วันนี้จะจะจบยังไง ก็สุดท้ายนะครับ ซึ่งจากเมื่อกี้ ไม่สามารถจะมาได้นะครับ รถก็ติดอยู่ข้างหลัง อย่างที่เห็นบรรยากาศนะครับ ก็เดี๋ยวทีมทีมหมอควานนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะเดินเอา
มีสามตัว เออเออที่ไปด้วยมั้ง
ฮะ ตอนนี้ก็มาถึงช้างสองเชือกแรกนะครับ เดี๋ยวนะ ขอไปอัปเดตข้อมูลกันก่อน เฮีย เฮียไม่ไหว
เดี๋ยวเอาโคลนมาเปื้อนแล้วเดี๋ยววิ่งชน
ตัวนี้ชื่อแม่ช้างแม่จ๋านะครับ ลูกช้างป่า คลอดได้หกเดือน ก็เอ่อเท่าที่ดูโดยรวมสุขภาพแข็งแรงปกติดี นะครับ เต้านมก็ใหญ่ลูกน่าจะ เอ่อแข็งแรงจากการได้ยินได้กินนมแม่เนาะ เดี๋ยวไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเอา ยานะครับ ทั้งยาบำรุงยา ทำแผลเบื้องต้นให้ให้ลูกให้แม่ให้เจ้าของช้าง เวลาเกิดเหตุก็จะได้แล้วก็จะได้โทรหา ให้เขาอยู่ธรรมชาติอย่างนี้แหละ เดี๋ยวปฏิไปเอายาครับ
โอ้สิบว่าสิละบ่ มาแล้วเกิดที่นี่นะ มาพอแล้ว
แล้วยาอะไรอีกนะ
ต้องดูเอานะแล้วไป
ไม่เป็นไรนะ อันนี้เอายา อันนี้ใส่แผล มันผมว่าผมดูแล้วมันโอเคหมดละ
โอเค
ลูกมันก็แข็งแรง อันนี้ไว้ล้างแผลนะ ดูดนี่ละผสมน้ำแต่เดี๋ยวเนี่ยผมอยากไล่เช็คตัวที่มัน
ครับครับ
อายุ สักปีขึ้นไปแล้ว
ปีขึ้นไปเดี๋ยวก็เจอสองสองชื่อแหละ
อืม เพราะว่ามันอันตรายโรค eehv อ่ะไปครับต่อ
ครับผม
อยากให้เรา
ทางโคตรลำบากตื่นเต้นมาก ค่อนข้างอันตรายพอสมควรนะ อย่างนี้เนี่ยต้องมีประกันภัยนะพี่นะ แถวนี้ เขา เดือดร้อนอะไรบ้างพี่
ไม่มี
อาหารก็ไม่น่ามี
อาหารก็ มีก็เนี่ยช่วยๆกันเลี้ยงอ่ะ
ครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดที่สองนะครับก็จากเมื่อกี้เข้ามาค่อนข้างยากเลย และช้างก็อยู่ค่อนข้างห่างไกลลงไปในหุบหุบเหวนะฮะซึ่ง ก็ต้องให้ทีมหมอ เดินลงไปสำรวจนะครับตอนนี้ก็ อยู่ระหว่าง การลงไป คือถ้าถ้าพูดในมุมมองของ ของเรานะที่ไม่ใช่เป็นอ่าทีมรักษาไม่ไม่ใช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 ่สัตวแพทย์เองอ่ะเป็นแค่ผู้ติดตามเป็นอาจจะเป็นผู้ช่วยตามมาช่วยช่วยหมอนะก็คือรู้สึกว่า แค่การเดินทางเนี่ยก็ยากแล้ว ในการที่จะไปช่วยชีวิตใครชีวิตหนึ่งเนี่ยคือการที่เอาชีวิตตัวเอง ให้รอดเพื่อที่จะมาช่วยชีวิตอื่นเนี่ยมันก็ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาและไม่ใช่เรื่องง่ายๆและก็ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ แค่ดูจากบรรยากาศรอบๆเนี่ย
เนี่ย แม่จันน้อยอ่า กับลูกอายุ สองปีกว่าเอ้ยปีกว่าเกือบสองปีแล้ว ลูกช้างป่าเหมือนกัน อันตรายช้างน้อย ก็ก็เดี๋ยวกันแล้ว ไปงั้นเราไป
ไม่ใช่ฉีดในสถานที่มาเนี่ยพอที่พอหกโมงหกโมงก็ใช่เนี่ย ห้าโมงหกโมง ที่ไปเจอใหม่ๆก็
ก็ จากที่ได้มาดูเนาะวันนี้ก็สถานการณ์มันก็ช้างส่วนใหญ่ที่อยู่ใน เขาเลี้ยงในป่ามันก็อาหารอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นหน้าฝนด้วยนะ เป็นหน้าพอเป็นหน้าฝนปุ๊บเนี่ยช้างก็มีอาหารอะไรกินเดี๋ยว ช่วงแล้งเนี่ยเดี๋ยวเราคงขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ว่ามันจะมีปัญหาอะไรอีกบ้างแต่ส่วนใหญ่ โดยรวมช้างที่เจอรอบนี้ก็ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดี นะครับ
ครับ
แล้วก็มีลูกช้าง จะสังเกตว่า แม่ช้างเนี่ยมีติดเลี้ยงลูกเด็กทั้งนั้นเลย สาม สาม สามสี่เชือก ที่มีลูกเป็นเด็ก มีลูกเล็ก ขวบถึงสองขวบเนาะ ก็นั่นแหละก็ ถือว่าชาวบ้านและพ่อทั้งหมดก็เกิด จากเรื่องของ พ่อเป็นช้างป่า ก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะครับของชาวบ้าน บริเวณนี้ที่ ได้ผลผลิตคือลูกช้างเนี่ยจากจากจากพ่อช้างป่า ทุก การเดินทางทุกวินาทีเราต้องระมัดระวังให้มากที่สุด เพื่อที่เจ้าหน้าที่ทุกคนผู้ร่วมเดินทางทุกคนเนี่ย จะได้มีความปลอดภัยในการเดินทาง จะไม่จะได้ปลอดภัย ไม่เกิดอันตรายไม่มีอุบัติเหตุระหว่างการเดินทาง เพื่อ อย่างแรกก็คือ เรา สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายถึงจุดหมาย แล้วก็สามารถรักษาดูแลสุขภาพช้างตามที่เรา ตั้งเป้าไว้นะครับก็คือทุกการเดินทาง ทุกในทุกระยะของทุกกิโลเมตรของการเดินทางเนี่ย มันเหมือนจะสนุกแต่ว่า มันเครียดแล้วก็ก็ต้องระวัง ขับรถให้ระวังให้มากที่สุด อันไหนไม่ชัวร์ก็ต้องต้องคุยกันต้องเช็คทุกอย่าง ให้มันปลอดภัยทุกคนนะครับ เพื่อที่จะเอาชีวิตของเราเนี่ย ไปหาตัวช้าง แล้วก็จะได้ช่วยอีกหนึ่งชีวิต อีกหลายชีวิตที่ที่รอเราอยู่